สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทำมาทำน้ำพริกปลากันเนาะน้ำพริกปลา น้ำพริกปลาทูน่าเนาะ ที่ย่างไว้ พริกหอมกระเทียมใส่เยอะเลยทำเยอะจ้ะทำเยอะเลยเนี่ย ดูของก่อนเยอะเลย เราไปทำไอ้ของพวกนี้กันก่อน เราไปไอ้นี้ไม่คั่วนะต้มเลยจ้ะต้มพร้อมกับเนื้อปลาเลยจ้าไปดูกันจ้ะ ต้มใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าไป หอมกระเทียมพริกล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วใส่ไปเลย ไอ้พริกตัวนี้แช่ฟรีซไว้ ล้างก็ใส่ไปเลยจ้าต้มไปเลยจ้ะ ไม่คั่วนะคะต้มค่ะ ต้มให้มันสุกตำง่ายอ่ะ ปลาปลาก็ใส่ไปเลยจ้า อันใหญ่เกินเนาะ เยอะเกิน แข็งมากเป็น แช่ฟิตไว้ อายา อายา แช่ช่องฟิตไว้ค่ะต้มจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูตอนได้ หอมหอม ได้แล้วนะคะ ตักใส่กระชอนเลย น้ำนี้เก็บไว้กินกับขนมจีนได้เลยหอมมาก เดี๋ยวเราไปตำกันจ้าว้าวใส่รวมกันเลย อืม เอาจ้ะ เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ควันกับหมงโฉงเฉงเลยจ้ะ ต้องมันตำง่ายกว่าคั่วสาว่าเนาะ คั่วมันตำยาก ใส่ปลาทูน่าจ้า สวัสดีค่ะ มาทำน้ำพริกปลาทูน่า ตำก่อน อืมหอมมากค่ะ น้ำพริกก็ได้แล้วจ้า จะกินแบบแห้งหรือว่าแบบน้ำ ก็แล้วแต่ นี่ เราลวกผักต่อเลย ใส่ของที่สุกยากก่อน อาทิเช่น มะเขือ ของพวกนี้สุกยาก สุกยากแล้วก็แข็ง ต้มก่อนนะจ๊ะ ไปทำเมนูต้มผัก ใส่ผักพวกนี้ไปเลยค่ะ ผักก้านจองกับผัก ผักบัวเหลี่ยมกับผัก ผักน้ำ คนใต้เขาเรียกบัวเหลี่ยมเด้อ ก้านจองอะ น้ำพริกปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน บ้านเรา อ่าแผนกเออ มะเขือ ผักต้มมีสามอย่าง ผักต้มมีสามอย่าง มีมะเขือ มี มีอะไรนะ ผักก้านจอง หรือบัวเหลี่ยม เนี่ยผักต้มมีแค่นี้จ้ะ ผักต้มมีสามอย่าง แมงวันก็เริ่มมาแล้ว และมีผักผักสด ผักสด นี่ผักสดจ้ะ ถ่ายยังไงให้มันติดทั้งสองอย่างอะเธอ ไอ้นนผักสด ไอ้นี่ผักต้มเนาะ นั่น น่ากินไหม ไอ้นี่ผักสดเนาะ ผักสด ยอด เนี่ยของพวกนี้ค่ะ เนี่ยผักสด แตงกวา สองสามลูก ก็เสร็จแล้ว น้ำพริกปลาทูน่าแบบแห้ง ตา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 กินไปน้ำก็แยกใส่จ้ะ เพราะสาตำเยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ อร่อยจ้ะ น้ำพริกปลาทูน่า น้ำพริกปลาทูน่ากินกับผักลวกผักต้มผักสดนะคะทุกคน ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ